อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ปลูกที่ดอยที่แม่ฟ้าหลวงอะพี่อันเคยมาอะไรเลยมันแห้งธรรมชาติ
เจริญพรท่านเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันจันทร์ที่สี่พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อันได้แก่กัลยาณมิตรอนันต์ คุณรุ่งเรืองปัญญาและครอบครัว กัลยาณมิตรกฤษณะ กัลยาณมิตรอมราลักษ์จันตกูลและครอบครัว ก่อนที่เราจะได้รับพรพระ ตามอารยประเพณีต่อไปนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน หลับตารวมใจ ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราตั้งใจมารักษาศีล และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในวันนี้สักครู่หนึ่งนะ คณะสงฆ์จึงขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจมาถวายภัตตาหารในวันนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน โดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วในอดีต และได้กระทำในวันนี้ ขออำนาจบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้น จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษา ให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่ง สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆจะได้มาพ้องพาน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยืนยาวนาน ในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยกุศล ขอให้สำฤทธิผล ดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้ว จงทุกประการเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รัง